สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชมช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ วันนี้เรามานากันนะคะ ซีนาห้วยลึกนะคะ ลมเย็นสบาย อู้ งามแต่เขาเพื่อนมองนี่ ไฮ่นี่งามคักนะลุงเสือ กอเขาแบบ โอ้ ถ้าใส่เบ็ดนี่คักเลยนี่ อึดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ยังอึดอยู่ นี่ได้แต่แหนงมัน หักเอาแหนงมัน ให้ผ้าสอม เอามีดมาอันเดียว นี่แอด หัก ได้แต่แหนงหน่อไร มีผ้าอยู่พุ่น เก็บเห็ดปวกอยู่สันเอาเดี๋ยวหนึ่ง แต่ประมาณนี้ ยังออกไม่เยอะ มีผ้าอยู่ในนี้ อันเดเบะ ทางใต้น่ะเด้ เด้ เด้ นั่นน่ะ
นี่บ่
เออ เอามีดมาอันเดียวบ่ พูนขี้ดินเป็นพูนอยู่บ่แม่นนอนบ่เบะ
ไอ้
ข้างในบ่ ต้นหน้าเจ้าน่ะ หาคนละกอ
จะเหนียว
พูนแม่ดำๆ พุ่นกองอย่างข้างหน้าเจ้าน่ะ แม่นหน่อไม้บ่ เออน่ะ มดดำหลายๆ เลย
เอา
บ่แม่นบ่
แข็งแท้
เออ บ่แม่นก็บ่แม่นตัว
แม่นอยู่ มันแข็ง ปาดบ่เข้า
ปกติเฮามามันต้องหลายแล้วเนาะ หน่อไม้เนาะ ปีนี้มันคือจังใด
พวมออก
กำลังออก หน่อมันกำลังหมุดขึ้นมา
แมงมันเด้ เห็นบ่
มาสอบเอาพี่ ของหักกองเลยพี่ ออกมา
อ้าว
นี่เด้ใบหยังนี่
ใบมันเนาะ จะมันอึดจะมัน
สองใบ
ปลาไหลคือว่า อันนั้น
เพิ่นพ้อเห็ดปวกไก่น้อยเด้อพี่น้อง ดอกน้อยๆ หนึ่ง
เออ
เอาคือเก่า อย่าพาบัก
เจ็ดเห็ดอยู่เนาะ คำห้าพอแล้วบ่เอามัน โยบ
เออ เพิ่งออกเนาะ โอ้ เสียดายเนาะ
ทำมื้ออื่นมันก็ยุบเลย
เออ
เฮาเห็น
นี่ ดอกเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง
ต้องเอา
อยู่ในป่าหน่อไม้
ยังหนุ่มอยู่
หน่อไม้มันแข็งมันบาดมือ เลือดออก
นี่ เดี๋ยวไปดูตีนออก แกงใส่หน่อไม้ <laughs> เอ้ยเห็ดท่วมออก เห็ดกันน้อย
เห็ดปวกไก่น้อย ปวดท้องห้อง
โอ้ งามสิ
อายาคิวก่อน นี่แหละค่ะพี่น้องแนวได้ แหนงมัน ยาผ้าสอมเอา
หนอมันหวานหรือบ่ออก
นอนบ่ออกอีหลีปีนี้ปกติมันออกแล้วนะเบะ
มันก็ออกแล้วเนาะ
ฝนลาบ่
มันเป็นอย่างว่าบ่ มันเป็นอีหยังเหรอ บ่ คักหน่อไม้แต่เก่ามันละโอ้ยหน่อไม้แน่นี่วะ
มันเถ่าแล้วมั้งต้นมันเถ่าพร้อม ไปเบิ่งของเฮาบ่เนี่ย โอ้นี่กับ แกงใหญ่เติบแล้วล่ะแต่เฮาก็ไปหาอยู่นาเฮาอีก อันนี้เฮาหาอยู่นาอันนาสาวเด้อค่ะ แป๊บเดียว แกงหน่อยนึงแล้ว ปานหน่อไม้ยามแล้งยาผ้าเห็ดไปจุ่มไป
ดีนะมันแข็งเนาะ
มันแข็งมากเลยค่ะ เปลือกมันนะโอ้ยบาดมือเมื่อกี้เลือดยิ้มเลย เต้นแหนงปกติมาหายามนี่แหละนอมันใหญ่นี่มันกำลังมุดออกหลายเติบอยู่ที่จะไปจิ้มเอา
ร้านยำเลย
อันนี้แห้งยอดมันผุนเราหักเอาแหนงมัน เอาบ้องที่มันอ่อนเอา เดี๋ยวเราลัดเลาะนะคะหาหน่อไม้เสร็จแล้วลัดเลาะมาดูปลาลี ปลาลีลุงเสือ ได้บ่เบิกน้ำไหลลงมาโฮมกันอยู่ทางใต้เห็นละ นี่ลีลุงเสือ เบิ่งอยู่เบะ นี่อยู่บ่ เห็ดปวกเพิ่นนี่บ่วางเลยเด้อ เห็ดปวกไก่หน่อยเพิ่น โอ้น้ำเย็นคักพี่น้อง มีบ่มีปลาใหญ่บ่
นะ นี่
บ่มี ไม่เป็นพี่นางมายืมยามนะมั้งเมื่อกี้นี่ ไป ภาษาน่ะสิมาเบิ่งเมื่อกี้นี่ละ
ว่าแย่อยู่มันเป็นอย่าง เอาถุงห่อไป
ไปบัดนี้ไปเก็บผักพายอยู่ มันเทนาเฮาอันนี้ย่าพาหักเอาแหนงมัน ไปซ่อมมา ไปเส้นเทิงพี่
ก็ไปนี่ตัวหาหน่อไม้
ฝนจะ เออไปแหละฝนตก หาหน่อไม้ไปน้ำ ไปน้ำริมน้ำนี่ ฝนก็ตกเพราะฝนบาดนี้ โอ้ เขางามคัก หน้าดำลงเสือ อยู่หน้าเขาเด้อค่ะ นี่ หน่อไม้ พ่อกับแม่ปลูกไว้ ตามคันนาพุ้น วุ้ย ตัวนั้นมันขึ้นเหี่ยว อันบางใหญ่หนึ่ง บ่ต้องเอาดอก มันขึ้นแล้ว อันโตข้างในน่ะเบะ ข้างในน่ะ มันตกพี่น้อง น้ำตก น้ำตก อึ๊บ อยู่นาเฮามีแต่อันใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย พี่ พี่ ตัวพี่ อึบ ผุ่นเด้ หน่อมันทางใต้ผุ่นนี่ แฮงใหญ่อันน่ะ ผุ่น ฟังผุ่นเห็นบ่นี่ หน่อไม้ หน่อไร่ พี่ ซ่อม ซ่อม อันเด ตัวใต้ผุ่น เออ มานั่งซ่อมก่อน สุดแล้วบ่
ว่าสิ
เอาซ่อม ซ่อม
ไปย่า
พอแล้ว
เออ อยู่ใส่มีด
เบิ่งของนาเฮาน่ะมีแต่อ่อนๆ ซ่อมก่อน ตอนมันเป็นหน่อบ่ได้มาหา เป็นเหี่ยวไปแล้ว หลังจากหาหน่อไม้แล้วเราก็จะหาผักพายกันนะคะ FC ลุยค่ะ ลุย นี่ต้นมันอยู่แบบนี้ นี่ ต้นผักพาย
ก็ขายแค่นี้
เออ ธรรมดาละ นี่ พี่น้อง ต้นแรก เออ มันก็อึดอยู่ สมพอเขาขายแพงแล้ว เมียพาว่า
ห้าต้นเลยเนาะ จะได้ละ
ไปจักต้นละเจ้า
นั่นน่ะต้นใหญ่เนาะ ของเขาห้าต้นเลย
เห็นอยู่บ่ยาย
เห็นอยู่ ต้นมันใหญ่อยู่เว้ย
อันนี้
น้อย
สิไปเอากระเป๋าก่อน เอาเดี๋ยวต้นมันนะ เอากระเป๋าก่อน ตัวเดียวข้างหน้าก็มี มีอยู่ข้างต้น พี่น้องเขาจะเห็นใบมัน
น้ำท่วมมันบ่เห็น
ขึ้นมาใบเดียว
น้ำ เที่ยงหัวเข่า
เอานี่
แล้วจะมาอวยรถใส่
แล้วจะถ่ายอยู่นี่บ่
เอารถไป
เออเดี๋ยวพ่อกินกระปน
อืม
สิถ่ายอยู่นี่กระถ่ายแล้วไปเอารถกันเด้อ
เออ ไป น้องไปก็ได้ โอ้ยเฮ็ดปวกก็ให้ได้เก่ง
ปีนลงน้ำเมื่อกี้นี่เครื่องหนึ่งยุ่มเอาได้ซ้ำนั่นละ
<laughs> มันดอกแข็งดีเนาะ
เออ
มันยังออดยังนมอยู่อ่ะ
เก็บเห็ดในน้ำเมื่อกี้
พักกันอยู่จ้ะ ก้อนเนี่ย
โอเคนะคะ FC สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ของยาพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณได้ไปล้างไม้ล้างมือไหมเทียงหน้าลุงเสือ
ล้างและเด้มือก็ได้